ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มโปรไฟล์หน้า ไอ จี ของเราเนาะ ก็เดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่หน้า Google ของเราก่อนเนาะ แล้วก็ search คำว่า เค เอ็ม social นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดไปที่เว็บไซต์เว็บแรกตรงนี้ได้เลยเนาะ เดี๋ยวลิงก์นี้ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ส่วนคนที่ไม่สะดวกกดลิงก์ที่ยากก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะ อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาสัมผัสเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานก่อนตรงนี้ได้เลย อ่ะหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วสมัครใช้งานตรงนี้ได้เลย ส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยากนะครับ ก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ตรงนี้ได้เลยเนาะ ส่วนผมก็เคยลงชื่อเข้าใช้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าสู่ระบบเลยก็แล้วกัน อ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะ ก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ มีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะ แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆมากมาย แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาใช้ในด้านของ Instagram กันแล้วกันนะครับ แล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้เนาะ เรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามตรงนี้เนาะ อ่ะ แล้วก็บริการตรงนี้นะครับ ให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลย เดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นอันที่สองก็แล้วกัน แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับ ให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราเนาะ เรากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้มาใส่ได้เลยนะครับ อ่ะ แล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับ ก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงตรงนี้ได้เลยเนาะ เดี๋ยวผมก็จะใส่ไปสักหนึ่งร้อยเลยก็แล้วกัน เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถมาดูกันตรงนี้ได้เลยเนาะ พอเราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนตรงนี้ได้เลยเนาะ เพื่อไม่ให้ผิดพลาดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกัน อ่ะได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ เวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลย ต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่เพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเราก็จะเด้งมาหน้าประวัติสั่งซื้อคุณแล้วเนาะ ก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับ แล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยเนาะ อ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็สามารถมาตรวจสอบกันหน้านี้ได้เลย ก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินเนาะ ให้เรากดที่เติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีพร้อมเพย์นะครับ สแกน คิว อาร์ Code ได้ทุกธนาคารเลย แล้วก็ True Money Wallet นะครับ แล้วก็มีคริปโตเคอเรนซี เข้ามาใช้งานทุกครั้งก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนตรงนี้ได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมียอดใช้งานสะสม ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับ ก็จะสามารถดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีๆเลยนะครับ ก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้เรากดไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้ได้เลยเนาะ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับ ก็ตามชื่อเลยเนาะ ก็จะรวบรวมบริการต่างๆของเว็บไซต์ไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับ ก็สามารถมาหากันได้เลย แต่คนที่หาบริการไม่เจอก็สามารถมา search หาด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีคำอธิบายให้เรากดเข้ามาอ่านด้านหลังตรงนี้แล้วเนาะ ก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อทุกครั้งได้เลยนะครับ ส่วนคนที่มีปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินนะครับ ก็สามารถกดติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะ ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วนะครับ ก็อย่าลืมแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยเนาะ แอดมินตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาแล้วเราใส่เลขออเดอร์ของตรงนี้ได้เลยใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับก็สามารถกดแตกไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วกดส่งตัวตรงนี้ได้เลยอ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองไปดูผู้ติดตามของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังเนาะ เดี๋ยวผมก็จะทำการรีเซ็ตไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันอ่ะหลังจากรีเซ็ตไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการรวดเร็วมากเลยนะครับตอนนี้ผู้ติดตามของเราขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วเนาะอ่ะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้เนาะก็สามารถไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับหลังจากนั้นให้เราไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยเนาะ อ่ะแล้วให้เรากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับส่งให้เพื่อนๆคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคุณเติมขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะครับคุณก็จะได้อัตราโปรโมชั่นหนึ่งเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวลิงก์นี้ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถกดเข้ามาใช้บริการได้เยอะได้เลยนะครับใครที่ไม่สะดวกกดลิงก์ให้ยุ่งยากก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะ ถ้าคลิปนี้พูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ